สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะฮะ ก็ วันนี้ก็มาอยู่กับอูช่างจิ๋วชาติตะเกียบครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ครับ วันนี้เรามาชมพี่ล็อก ล็อกเล็กครับคันนี้ กำลังจัดระบบครับ เนี่ยเป็น FVM นะครับอันนี้ FVM อันนี้จะวางเครื่อง อ่า หก เอส ดี ฮะ สามร้อยยี่ คอม แต่แปลงเป็นปั้มสาย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชม โอ้ เครื่องตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ พี วี ซี เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันก่อน อันนี้ก็ดีดหัวขึ้นสี่นิ้วครับ เนี่ย ดีดหัวขึ้นสี่นิ้ว อ่า เฟรมหน้าตัวนี้นี่ไม่รู้จะเลื่อนหรือเปล่าอันนี้กำลังจัดระบบครับ อ่า ลูกยางแท่นเครื่องข้างหลังนี่ก็เจาะ ย้ายมาข้างหลังครับ ตัวนี้เป็น FVM นะครับเพราะ เฟืองท้ายนี่เปลี่ยนมาแล้วครับเฟืองท้ายเป็นของเดก้าครับ เพราะว่าเดิมเป็นเพลาเดียวนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ FVM ก็ ทางเจ้าของแกก็มาเปลี่ยนเป็น สองเพลาจัดเสื้อเพลาเดก้าใส่เข้าไปเลยเนี่ย เฟืองก็น่าจะเป็นแปดแล้ว แต่ทีนี้เราเขาจะชนเกียร์อะไรนั้น เราจะมาดูกัน FVM คันนี้คัสซีก็สวยมากครับ ยาวด้วย จัดระบบภายในอยู่ครับเนี่ย ก็ไล่เคลียร์แท่นเครื่องข้างหลังครับ แล้วก็จะเดิน ระบบลมหรือเปล่า ก็บางทีก็ขอโทษ พี เอฟ ซี ด้วยครับ บางข้อมูลที่ พี เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาถามเรื่องรายละเอียดต่างๆ บางทีผม รู้ก็จะตอบว่าถ้าเกิดผมไม่รู้ก็ <laughs> คงไม่ได้ตอบกันไป ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากครับ ก็ชอบในการ ก็ยังไม่ได้ชอบอ่ะ ก็ถ่ายทำคลิปให้พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมไปเรื่อยๆแล้ว นี่ครับหม้อน้ำนี่ยังไม่ได้ตันครับ ยังไม่ตันครับยังใช้ได้ นี่ฮะรถรถไล่ก็จะเป็นอย่างนี้รถในไล่พวกอ่าดอกคอมมิวนิสต์นี่ อันดับหนึ่งเลยจะตันตามช่อง นี่ครับ จัดเคลียร์ระบบฮะ ก็ฝากพี่พี เอฟ ซี ติดตามช่องเลยครับ ช่องผมนี่จะจะถ่ายเกี่ยวกับล็อกกี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่แล้วครับ รถที่อู่เข้ามาก็จะจะเป็นล็อกกี้ส่วนมากครับ โอ้เสียงฟ้าร้องกันอีกแล้วพี่พี เอฟ ซี ผมก็เพิ่งว่างครับ ว่างจากอ่าทำนา ฝนดีเกินครับพี่พี เอฟ ซี ฝนมาฝนดีน้ำมาคะนาขาดครับ ก็พ่อแม่พาพ่อแม่เป็นชาวนาครับก็เลย ก็ต้องทำฮะทำน้อยทำมากก็ต้องทำครับขาดไม่ได้เลย เรื่องนา ทางนู้นก็กำลังรื้อเกียร์ครับ นี่เราไปชมเครื่องกันเลยดีกว่า เครื่องตัวนี้ผมเคยบอกพี่พี เอฟ ซี ไปว่าจะยกใส่คันนี้แล้ว
ธรรมดาไม่ยังไม่ใช่ตัวเทอร์โบนะ
หก เอส ดี สามร้อยยี่ครับ
ตัวนี้เป็นเทอร์โบเลี้ยงน้ำ
ตัวคอมมาเร็ว
ธรรมดาไม่มีไม่มีช็อคไม่มีอะไร
ลูกพี่จับ มาแปลงสายเรียบร้อยมาแปลงเป็นปั้มสายเรียบร้อย เปลี่ยนโทโบด้วยครับตัวนี้
ที่ที่
โทโดโทโบใหม่ครับตัวนี้เป็น tf ศูนย์แปด หรือเปล่า น่าจะใช่
ปลั๊กไฟเซ็นเซอร์ราวลิ้น
โทโบใหม่เบิกศูนย์
ตัวตัวนี้ไม่มีหรอก
หรือเปล่านี่ครับ
ไม่มีเซ็นเซอร์มันเป็นเราเหมือนหก
ได้ขยายแข้งหรือเปล่า
เอส ดี ธรรมดาเลย
ผมไม่แน่ใจนะฮะ
ยี่สิบสี่วาล์ว
แต่ส่วนมากทางร้านทางอู่นี่ก็ลูกพี่ก็จะจัดให้เลยขยายก้นแทงเพิ่มน้ำมันเครื่องเข้าไป
ไม่มีไม่มี เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันอยู่ที่ที่ท้ายเครื่อง
ตัวนี้เป็นเครื่องยกลงฮะลูกพี่เอามาฟิตแล้วก็แปลงปั้มสายเลย
ไม่มีไม่มีปีตาเหมือนตาน้ำตีปิดไว้อย่างเดียวเลย
ปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊ม ยูโร ทูนะครับ
ตรงเฟืองตรงเฟืองพาโรลิ้นหลังใช่ไหม
พี่พีเอฟซี ปั๊มยูโรทู
อ่าไม่มีอะไรเลยเป็นเหมือนตาน้ำตีปิดปกติ
เนี่ยลูกพี่บอกว่าเครื่องตัวนี้เลยที่แซะๆกันอยู่ หก เอสดี
โอ้มีอ๋อมันมีรูเซ็นเซอร์เอ้ยมีไว้สมชายมันอยู่ใต้ใต้วงเดือนว่ะ
ปั๊มยูโรทูนะ
อ๋อมันไปจับกับพาราลิ้นตัวตัวบนใช่ไหม
น่าจะจูนมาแล้วแหละพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวลองเร่งโชว์ก่อน บัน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 นะ ปัญญาอ่อนไปอีกหนึ่งที
แต่ตอนนี้เครื่องเขาไม่ได้ใช้ความเร็วแล้วเป็นปั๊มธรรมดาเออไม่ต้องใช้ปิดเลยเนาะ
เนี่ยคลาสสิบห้าตรงรุ่นครับ
ใช้หกเอเคทั่วไปได้
เพราะว่าน่าจะเป็นไม่น่าไม่น่าจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์
แล้วตอนนี้มีไม้แดงไม้ขวา
เกียร์เดิมเพราะเขาใช้เป็นเกียร์อ่า
อ่าอ่า
เกียร์
แล้วฝาไทย
อินตันซินคอมเมดของอ่าเกียร์ฮีโน่ฮีโน่พวกเมกาพวกนี้
สองหมื่นกว่าบา หรือเปล่า
เพราะว่ามันตรงรุ่นคลาสสิบห้าครับ
มีดอกวาล์วมีอะไรมาครบไหม
เนี่ย
อ๋อถ้าเป็นของไทยนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะ
อ๋อแต่ยังไม่เคยปาดไม่เคยอะไรนะ
สำหรับ ก็ต้องวัดดวงอะซื้อเครื่องยกลง
อ่างั้นเดี๋ยววันจันทร์รู้กัน
เครื่องยกลงนี้ถ้าเกิดฟุก เซียนจริงไปเช็ค
ครับครับมอไซค์ก็มีดอกดินไอ้มีไอ้นี่มีมีเท้ากับแหวน
ว่าไม่มีมีอาการเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีอาการเขาไม่ยกลงหรอกครับพี พี เอฟ ซี ก็ก็สำหรับพวกสร้างช่างเซียนนะก็ไปดูไปเช็คดูว่าเอ้ย
อ่าพันหนึ่งบอกบอกเขาบอกมาแล้วครับ
เครื่องตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากเดี๋ยวเรากลับมาแก้มา
ก็เป็นสามพันทั้งหมด
มาทำให้เต็มร้อย
ครับครับ
ก็ใช้ได้ครับ รับประกัน
อ๋อมันจะผิดกันตรงเซ็นเซอร์ตรงนั้น
อย่างของผมก็ไปเอามาเหมือนกันครับ เครื่องยกลง
แต่ถ้าเราไม่ใช้เซ็นเซอร์เพราะว่าเรา
โดนครับเจ็บหนักเลย
เราไม่ได้ใช้เราก็เร็ว
ลูกแตกครับ
ก็ ถ้าเป็นฝาแท้นอกเลย
หมายเลขเครื่องก็ไม่ได้ เจ็บช้ำกำลังปีหนัก
แต่ถ้าเป็นฝาไทยเทิร์นก็สองหมื่น
มันก็เป็นปัญหา
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าฝาไทยที่เขาเทิร์นเครื่องไทยเข้าไป
ทางนู้นครับ ดูดูรายละเอียดครับ
เออ อันนี้คืออย่างนี้แต่ถ้าเป็นฝามาจากเชียงคง
เครื่องกองกัน
เปิดออกมาเนี่ยมี
นู่นกันรอฟิตครับนู่นลูกสูบเรียงกันละ
ท่อไอดีท่อไอมีมีดอกวาล์วมีอะไรครบเนี่ย
โอเค
ประมาณสามหมื่น แต่ถ้าถ้าเป็นฝาเป็นฝาเครื่องที่ตีเทิร์นกลับเข้าไป
เครื่องยกลงตัวนี้ เดี๋ยวมารอดูวันยกขึ้นครับพี่ พี ซี หก เอส ดี สามร้อยยี่ แปลงปั้มสาย
เดี๋ยวดูก่อนนะว่า เพราะฝาไทยมันบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนมันรู้มีหรือเปล่าแต่ฝานอกอะ
โอเคครับ พี่พีเอฟซี
ประมาณสามหมื่น
ชอบกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามครับ
เครื่องเราเลยนะ
เดี๋ยวจะพาชมสายล็อกกันยาวๆเลย
ไม่ใช่เราไอ้เครื่องตัวนี้ซื้อจากเชียงกงก็ก็ไม่ได้เปิดเลยไงก็เราไม่รู้
ก็ สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปครับ พี พี เอฟซี
เอ๊ะเครื่องนี้จะใช้บ้านเรา